หนูว่าเป็นหนูเป็นแฟนที่ไม่ค่อยดีหรอกหนูบ้างานเกินไป
อืม
แต่ว่านะถ้าใครเข้ามาจีบหนูตอนนี้เขาก็ไม่ชอบอีกแล้วหนูไม่มีเวลาให้เลย
ค่ะ
เรื่องจริงแต่ถ้าอีกสักสองสามปีมาจีบหนูใหม่ละกันณตอนนั้นก็คือหนู
ปักหมุดเอาไว้ก่อน
สปอร์ตใจดีกทมแน่นอน
หนูรู้สึกสนุกหรือรู้สึกตามภาษาเด็กอะนะ
หนูว่า ชินหนูอยู่ไหนก็ได้ขอให้มีพ่อกับแม่คิดแค่นั้นเลยค่ะใช่
อืม อยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้มีท่านสองคน
ใช่เพราะเพราะไม่ได้ยึดติดกับสถานที่เลยตั้งแต่เด็ก
ค่ะ เคยมีคำสั่งเสียอะไรมีไหมคะ
มีค่ะก็ตอนที่อยู่โรงพยาบาล
ท่านว่าไง อืม
เขาบอกว่า ในบรรดาลูกสาวเขาเชื่อมั่นในตัวหนูที่สุด
อืม
ว่าหนูจะดูแลแม่ดูแลคนอื่นได้
อืม อืม
ใช่
เป็นการสั่งเสียที่มันอยู่ในใจเรา แล้วเราก็ทำมันได้
ใช่ ก็น่าจะเป็นคำที่ มันมีครั้งหนึ่งที่หนู จะไปแล้วแหละ แต่เหมือนอาจจะด้วยแบบว่าโชคช่วยตอนนั้นมันอุปกรณ์ต่างๆไม่มี แล้วหนูก็
อืม
ยังมองข้ามความเจ็บปวดไม่ได้กลัวเจ็บ
อืม ค่ะ
ถ้าสมมติว่าการมันเป็นเรื่องแค่แบบดีดนิ้วแล้วคงไปแล้วอะแต่คือกว่าจะ ทำยังไง
อืม ค่ะ
ว่าชีวิตคนเรามันต้องมีเป้าหมายอย่างที่บอกว่า
อืม
ถ้าเราใช้ชีวิตโดยเราไม่มีเป้าหมายในชีวิตเลยอะมันล่องลอยแล้วพอมันล่องลอยอะมันไม่อยากตื่นมา
อืม ค่ะ
บางคนมีความสุขกับการนอนหลับมากกว่าที่จะตื่นมาใช้ชีวิตอย่างเงี้ยนั่นคือหนูในตอนนั้นเลยเพราะหนูรู้สึกว่าทำไมตอนหลับเราสบายจังเลยอะเราไม่ต้องคิดอะไรเราไม่มีภาระเราไม่ต้องตื่นเช้ามาทำงานไม่ต้องเป็นลูกน้องใครไม่ต้องมาแบบนั่งอะไรเงี้ย
อืม อืม
เหมือนตอนนั้นเรารู้สึกโอเคหลับนี่แหละถูกต้องที่สุดแล้วสำหรับเรา
ค่ะ
เพราะหนูไม่มีหนูจริงๆหนูมีแต่หนูว่าหนูลืมไป
อืม
ความความสับสนตอนนั้นมันทำให้หนูแบบลืมไปว่า เป้าหมายหนูคือแม่นะเธอต้อง
อืม
สิ่งที่พ่อเราฝากไว้แล้วเราเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวในตอนนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าคนเรามันมีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
หนูว่ามันจะทำให้เราแบบ ใช้ชีวิตด้วยด้วยความหวังด้วยด้วยแรงบันดาลใจด้วยแรงผลักดันที่จะทำให้เราแบบ ไปถึงตรงนั้นเลยเดี๋ยวว่ากันแล้วเราพอถึงจริงๆอ่ะหนูว่าความคิดมันจะเปลี่ยนเอ่อไม่เคยไม่เคยรู้สึก
ค่ะ
ไม่เคยรู้สึกน้อยใจเลยสักครั้งเดียวว่า ว่าทำไมเราต้องเกิดมาลำบากตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
เพราะหนูรู้สึกว่าสิ่งที่เขาให้เราอ่ะ
อืม
บางครอบครัวที่มีเงินทองอาจจะให้ไม่ได้ก็ได้อะไรเงี้ยเพราะหนูรู้สึกว่าความอบอุ่นที่พ่อให้ทักษะในด้านการร้องเพลงการอะไรที่พรสวรรค์ที่แม่ให้หรือความเป็นนักสู้การต่อสู้การดิ้นรนต่างๆที่หนูได้มาตั้งแต่เด็กมันทำให้แบบ
อืม ค่ะ
เรามีทุกวันนี้ได้
ค่ะ
จริงๆอะไรเงี้ยคำสอนต่างๆที่ทำให้เราคิดแบบนี้ไม่เหมือนคนอื่น
อืม อืม
ใช้ชีวิตแบบนี้ไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเป็นภาพที่ชัดที่สุดคือคือความอบอุ่นจริงๆ
ส่วนโหมกับจิงนะก็คือ search ชื่อจากแบบไทยใหญ่ เพราะว่าเหมือนแบบในเรื่องเขาก็มีแบบเชื้อสายไทยใหญ่อะไรเงี้ยก็พยายามจะไปถามก็คือถามคนที่แม่ฮ่องสอนเลยว่าแบบเออถ้ามีลูกสาวจะตั้งชื่อว่าอะไร ถ้ามีน้องสาวก็ชื่อว่าอะไร ก็มีหลายๆคนบอกว่าชื่อหมูชื่อหมูคำอะไรเงี้ยเออก็แบบเอ้ยแต่เอาหมูคำไม่ได้เพราะเรามีทองคำแล้วก็เลยเอาหมูเออเดี๋ยวซ้ำก็เลยเอาหมูเฉยๆอะไรเงี้ยซึ่งก็ เหมือนถ้าพี่จำไม่ผิดนะมันแปลว่าดอกบัวคือเหมือนว่าคนที่นั่นรู้สึกว่าเหมือนแบบดอกบัวมันคือแบบเป็นสิ่งสวยงามเป็นแสงสว่างเป็นเหมือนแบบเป็นที่พึ่งเหมือนวันนึงมันจะเจิดจรัส ซึ่งมันก็มี feeling อะไรที่ดูแบบเป็นเป็นโหมแบบบทตัวบทโหมอะไรเงี้ย
ห้าหมื่น คอนเทนต์เนี้ยห้าหมื่น
เขาเนี่ยเขาเราตอบสื่อไปแล้วแล้วเราตอบในในแบบโซเชียลบ้างอะ
ว่า
เขาบอกว่าตาเราเนี่ยยังไงยังไง
ตาหอยแครง
อะไรนะ
ตาหอยแครงเขาว่าอย่างเงี้ยคือยังไงเราเราพูดให้ชาวเน็ตเข้าใจตรงกันเลยอะ
ตาหอยแครง
มึงรู้ไหมทำไมกูไม่เจ็บ
ทำไม
เพราะพวกคนอย่างพวกมึงนี่แหละ คือทำให้กูมีภูมิคุ้มกัน
อ๋อโอเค
ใช่
เราว่างชอบทำอะไรครับ ไม่ชอบทำอะไร ทำไมอะครับ เดี๋ยวไม่มีเวลาว่าง
เองอันไหนที่เขาใช้แล้วแบบผดขึ้นสิวขึ้นเขาจะทำการปรับสูตรนะคะ เพื่อให้เป็นสูตรอ่อนโยนมากที่สุดตัวสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ
เกมกับวิ
ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
เป็นไข้หวัดธรรมดาไอเจ็บคอ เอาตั้งใจขายของตั้งใจขายของได้แล้วของจะหมดแล้ว
มีข่าวไม่รู้ข่าวดีหรือข่าวร้ายตอนนี้เหลือ อยากแบบว่าเอ่อคุยเรื่องซีรีส์เรื่อง meeting ก็ต้องบอกว่าเราไม่รู้รายละเอียดเลยเพราะว่าวันที่เมื่อวานเขาเพิ่งเรียกเข้าไปประชุมกันแล้วก็คุยกันเรื่องอื่นมากกว่า
อืม ใช่
นะคะคุยกันเรื่องซีรีส์เรื่องอะไรต่างๆ meeting พี่ฟ้าก็รู้พร้อมทุกคนแหละว่ามีวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนใช่ไหม
อืม
รู้แค่นั้นเลยนะคะ
ใช่ ก็รอรอประกาศอีกทีหนึ่ง
รอเขาประกาศรายละเอียดต่างๆนะคะช่วงนี้เราก็ถ่ายซีรีส์กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะหนักเพราะว่าคิวก็เนี่ยเดี๋ยวสี่
อืม
สี่วันนี้จะโหดมากสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดซึ่งเป็นคิวที่โอ้โห
หนัก
หนัก
หนักพี่ฟ้าซะส่วนใหญ่
หนักและเหนื่อยกันสุดๆเลยนะคะแต่ว่าเราต้องเร่งทำให้วันปิดกล้องจริงคือสามสิบเดือนนี้
เพราะฉะนั้น
ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จภายในวันที่สามสิบ
แต่ก็จะมี
on air เมื่อไหร่
วันๆเกินมาบ้าง
อะไรนะฮะ
on air
on air ยี่สิบสามฮะยี่สิบสามพฤศจิ
ยี่สิบสาม พฤศจิกาทางช่องวัน
ใจจริงๆนี่อยากให้ meeting หลังจากที่
และไอชีอี ซีรีส์เนาะ
ซีรีส์ on ไปแล้วมากกว่า ใช่ไหม
เนาะ
ทุกคนคิดเหมือนกันไหม
เผื่อมีแฟนคลับใหม่ๆมาบ้าง
หน้าใหม่ <laughs> เผื่อมีคนรู้จัก หมอรันและ สารวัตรตุลเพิ่มขึ้น
เผื่อเขาอยากมาเห็น เราในชีวิตจริง
เท่มากเลยอ่ะสารวัตร
เหนื่อยยากมากนะ ทั้งคู่เลยอ่ะมันด้วยความพอเป็นหมอเป็นตำรวจแล้วก็
แล้วเราติดบุคลิกตำรวจไหม
มัน ติดนะ การเดินพี่อ่ะ
แบบ
และ action เยอะ
ใช่ป่ะการเดินจะแบบ
เรื่องนี้ action เยอะ
แต่หยิบปืนมันมาก
มีวันหนึ่งอ่ะพี่ฟ้าหยิบปืนจนแบบ
แขนล้า
แขนล้าเพราะมันหนักจริงๆแล้วหนูก็หนูก็ลองแค่แป๊บเดียวอ่ะแค่ซีนหนึ่งอ่ะไม่ไหวแบบโคตรปวดเลย
หนักหนัก
มีซีนล่าสุดที่ไปถ่ายอะตลกมากเลยเขาบอกว่าฟ้าทำท่าปุ๊บแล้วมือฟ้าผู้หญิงอะ
อ๋อ
มันอ่อนเป็นสะพานโค้งแล้วบอกว่าฟ้าพี่ไม่ได้ต้องการนางงาม
แต่ว่า spoil อันหนึงได้แต่พยายามจะไม่พูดตอนไหน
เฮ้ยสะพานในกลุ่มปิดนะของเรา
ล่าสุดล่าสุด ซีนที่อยู่กับมีนาแล้วหนูต้องวิ่ง หนูต้องวิ่งใช่ป่ะแล้วหนูก็กระวนกระวาย ทำไงดีวะทำไงดีวะอยู่โรงพยาบาลกระวนกระวายกลัวแบบ กลัวเขาจะเป็นอะไรใช่ป่ะสักพักเขาวอมา
อ๋อ
หมออย่าลืมนะเราเป็นหมอเรารู้ว่าแค่นี้เขาไม่ตายหรอก <laughs> คือแบบเป็นแบบว่าไม่พอมากระวนกระวายจนเราลืมว่าอ๋อเราเราเป็นหมอนี่หว่า
เรารู้
แผลนิดเดียวเรากระวนกระวายเหมือนจะตายอะไรอย่างเงี้ยก็นั้นแล้วก็ตลกดีเป็นเบื้องหลังน่ารักน่ารักที่เราได้
โรงพยาบาลก็โรงพยาบาลจริง บอสเอามาแทนคอนสามกลัวพี่ฟ้าเหนื่อย
อ๋อแฟน
ไม่ต่าง <laughs> ไม่ต่าง
เพราะอะไรเนี่ย
ไม่ต่าง เปล่าหรอกที่ต้องบอกงี้ก่อนว่าที่พี่ฟ้าเองเสนอที่จะขอเลื่อนคอนอิงฟ้ามหาชนสามไปก่อนเพราะรู้สึกว่าเรากลัวทำออกมาไม่ดีด้วยความที่เรามีระยะเวลาค่อนข้างน้อยก็เลยอยากจะไปทุ่มให้กับคอนที่ฮ่องกงไปเลยไม่งั้นมันระยะเวลามันไม่ได้ต่างกันมากมันแป๊บเดียวอ่ะมันคือยี่สิบเจ็ดตุลาแล้วก็มันจะมาสิบ
อืม
สิบหกตุเอ่อพฤษภาอย่างเงี้ยมันมันเว้นกันแป๊บเดียวแล้วก็ถ้ามันสามแล้วเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่มันว้าวกว่าเดิมกลัวว่าถ้าทำแล้วมัน ไม่จึ้งอย่าเพิ่งทำดีกว่าก็เลยขอเลื่อนไปก่อนด้วยความที่ตอนนี้มันหลายอย่างทั้งถ่ายซีรีส์ทั้ง โอ้มากมายหลายสิ่งก็เลย กลัวตัวเองไม่ไหวด้วยก็เลยเลื่อนไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันปีหน้า
อืม
นะคะเพราะว่าปีหน้าเรามี โปรเจกต์ใหญ่ด้วย ซึ่งยังบอกไม่ได้แต่ทุกคนต้องรอลุ้นดู
พี่ฟ้าไม่สบายค่ะทุกคน
นอนทั้งวันวันนี้เพิ่งตื่นด้วย เหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนร่างกายมันเอาคืนทีเดียวอะ
สะสม ดีนะยังตื่น <laughs> ไม่งั้น ไม่งั้นฉันจะต้องโซโล่ไปสองชั่วโมงหนึ่ง
เกือบเหมือนกันถ้า พี่สันไม่มา
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับหอยแครงดิบของเรา คือกูกินหอยแครงดิบไม่สบายเปล่าเปล่าเปล่า ไม่เกี่ยวอะ
อ่าแต่ว่าถ้า
น่าจะเป็นเรื่องเวลานอน
ถ้า
นอนกี่โมง
ตั้งแต่ถ่ายหยดฝนก็คือ <laughs> ไม่เคยได้นอนหลังเที่ยงคืน ก็จะเป็น standard เนาะตีสองมั่งอะไรมั่ง
ตีสองใช่เพราะว่ากว่าจะกลับมา
ตีห้านอนเช้ามั่งนอนอะไรมั่งก็
วันที่เราเลิกเร็วอะเป็นวันแรกที่เหมือนฟ้าเดินบอกว่าไปขยับเบรกช่วยขยับ breakdown หน่อยได้ไหมอะให้เลิกก่อนแบบเวลานิดนึง
เออมีวันนั้นมีวันนั้น
วันนั้นวันเดียว
อ๋อมี ก็ความตั้งใจแหละมันก็อยากให้อยากให้ออกมาดีที่สุดเนาะแต่ว่าบางทีมามันความที่เราไม่ได้ทำแค่หยดฝนอย่างเดียวเรามีงานนอกด้วยไง
อืม
มันก็เลยแบบจะ manage เวลากันยากนิดนึง
เพลงประกอบซีรีส์คู่มีไหมคะ
คิดว่ามีเพราะว่าเหมือนทีมงานเขามาถามแหละว่าอยากได้เพลงแนวไหนทุกคนอยากได้แนวไหนอ่ะ
มี ต้องมี
เอาเป็นแนวมาซึมไหม เต้าหู้นิ่งมากตอนอยู่กับพี่ฟ้าไม่จริง
สิ่งที่ทุกคนเห็นอาจจะไม่ได้ความจริง <laughs> แต่ต้องพูดจะติดพี่ซัน
ไม่นิ่งไม่นิ่ง
เดินเดินแล้วจะเอ็นเอ็นจะติดพี่ซันเป็นตัวดึงดูดอะ
นึกว่าเป็นแม่มัน
ซึมมาซึมมาซึมมาร้องไม่เป็นหรอกทุกคนพี่ฟ้ายังร้อง cover เต็มไม่ได้เลยเพลงปะโลปงชึงอะ
แป๊บนึงนะชอบอะไรวะพี่ฟ้ายัง cover ตัวเองเลย
<laughs> ตอนนั้นคือมันเป็นโฟยแบบพ่นออกไปหมดแล้วอะแบบลงมาซึมมาซึมมาซึมซึมมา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 ใช่ไหมถูกไหมคล้ายๆปะ
เต็ม
เออใช่หลบ
เต็ม
คิดดูดิว่ามันต้องรันใน
ลิขสิทธิ์
TikTok เยอะแค่ไหนเราถึงจำทำนองได้อะ
นี่ไม่เคยดูจนจบอะเพราะมันคือ <laughs> เลื่อนอย่างเดียวเลยไม่เอาเขินมาก
เล่าให้ฟังหน่อยมารักกันได้ไงโอ้ยไปรอดู
ไปอ่านซีรีส์อะซื้อหนังสือเขามาอ่านหยดฝนกลิ่นเสนี
ไปรอดู เห็นไหมคู่นี้น่ารักค่ะดูมาจะสามปีแล้ว
มีบนดอยปะไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เขายังไม่ได้ plan มาพี่ฟ้าจะรู้เอ่อ breakdown วันวันต่อวันนะ จริงๆพี่ฟ้าเองก็อยากไปถ้ามีเวลา อยากไปแบบไปคืออยากไปช่วยไปดูแบบเผื่อมีพวกน้องหมาน้องแมวแบบหลงเหลืออยู่ตรงไหนคืออยากอยากไปดูด้วยตัวเองเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ เราก็ติดภารกิจไม่สามารถไปได้ ไม่เป็นไรเราก็ส่งใจดูอยู่ห่างๆนะคะ
อืม
เกมทายใจ สิ่งที่ชอบ พอให้สัญญาณหนึ่งสองสามก็ตอบพร้อมกันเลย
อืม
อันแรกเลยนะ เลขในใจศูนย์ถึงเก้า
หนึ่งสองสาม
แปด
อ่ะไม่พร้อมกัน
ฮะ
ต้องพร้อมกัน
แปด
อุ้ยตรงกันมาก อันนี้คือ sample ข้อแรก
เอ้าไม่ใช่อีกเหรอ อ๋อใช่โอเค
เป็นเป็นเลขประจำตัวเลขแปดมีความหมาย
โอเคกีฬาที่ชื่นชอบ
วอลเลย์บอล หรือว่าฟุตบอล
ฟุตบอล
เออแนวเพลงที่ชื่นชอบ
one two three hip hop
ลูกทุ่งอ้าว
ถ้าเราตอบเลยนะ
ลูกทุ่งไม่ใช่
เราต้องของเขานะ
เนี่ยแนวเพลงที่เขาเปิดเลยเนี่ย
อ่าอ่ะข้อสี่จ้ะ อันนี้ง่ายๆตอบได้เลยทันทีนะ หมาหรือแมว
ก็หมา
หมา
อ่า ต่อไป นั่งรถหรือขึ้นเครื่อง
นั่งรถ
ว้ายพร้อมกันด้วย สัตว์ที่กลัวที่สุดที่พี่อิงฟ้ากลัวที่สุด
ง่ายมากเลยนะจริงๆแล้วอะ
แมงสาบ
แมงมุม
อุ้ย
เอ้า
แต่แมงสาบก็ใกล้เคียง
คำพูดที่ต้องอุทานเมื่อตกใจ
หีกระเด็นล่วงแม่
รอบเดียวรอบเดียวรอบเดียว
รอบเดียว
อ่ะโอเคคำพูดที่ชอบพูดบ่อยและติดปากที่สุดของพี่ฟ้า
พี่ซันพี่ซันพี่ซันแค่พูดชื่อ
ถูกไหมคะ
พี่ว่าพี่ซันก็หลอนชื่อตัวเองใช่ปะ
เก่งเนาะถูกหลายข้อแล้ว แล้วข้อสุดท้าย เพลงที่อิงฟ้าร้องล่าสุด
ร่าเลยเหรอล่าสุด
ได้ยังคะ
อีเวนต์ล่าสุดนี่ของซันซิลปะ
Yes sir.
คำยินดี
คำยินดีนะมันอีเวนต์วิมานหนาม
ซันซิลเขาไม่มีไลฟ์บอกไงเลยเลยไม่รู้
อ่ะหมดยัง
อ่ะหมดแล้ว
เพลงอะไร
วิมานหนามเอ่อวิเหมือนวิวา
เพลงนี้พอ
ทำไมไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
ขอสักท่อนฮุกสักท่อนได้ไหมคะ
อ่ะสักท่อน
ขอสักท่อนได้ไหม
ยามเมื่อฝนเทลงมาเดาฟ้านั้นอวยพร ให้ความรักเราทั้งสองครองคู่ไปนิรันดร หากเจ้าลายหากเจ้าลายจงยื่นมือให้ฟ้าทั้งเธอ ฝนที่เทลงบนมือเราดังงานวิวาห์
ไม่วันนั้นน่ะถามเขาเขาบอกว่าเนี่ยเขาอินมากในบทอะหมดหมอรันน่ะเขาแบบพยายามแบบสลัดแล้วน้องฟ้าอินไหม
อินค่ะอิน
มันต้องแบบว่าพยายามแบบว่าสลัดไหมเวลาแบบทำยังไงเวลาแสดงเสร็จแล้วแบบเฮ้ยฉันจะต้องไม่เอาตัวนี้แบบตัวละครนี้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยทำไง
อาจจะด้วยความที่พอหนูไปถ่ายมาหลาย ๆ หลาย ๆ ตัวก็เริ่มรู้จักที่วิธีการเอาออกอะไรเงี้ยค่ะก็คือจริง ๆ เราอินได้หน้าเซตหรือว่าในวันนั้นๆ แต่มันก็มันก็มีบางฉากที่เอาออกไปยากเหมือนกัน ถ้ามันใกล้เคียงกับชีวิตชีวิตเราเราก็จะเอาออกยากนิดนึง
หรือว่ามันแบบอารมณ์มากๆอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่แต่ถือว่าเป็นข้อดีถ้าเรายังอินอยู่ในระหว่างการถ่ายทำในเดือนนั้นๆ ถ้าอย่างวิมานหนามคือฟ้าไปถ่ายสองเดือนฟ้าก็ยังต้องอยู่กับตัวละครนั้นสองเดือน สองเดือนที่อยู่กับมันเต็มๆเลยก็กว่าจะเอาออกได้ก็ เราไปเจอตัวใหม่
อืม
ที่ที่ทำให้เราแบบต้องไปเรียนรู้ใหม่
อืมแต่พี่ดูเหมือนแบบที่เขาปล่อย teaser มาคือแบบว่าเขาเรียกว่าอารมณ์หนังอารมณ์ซีรีส์มันไม่เหมือนแบบซีรีส์ไทยเนาะมันดูเป็นแบบว่า
เกาหลีอ่ะ
เออดูเป็นแบบแนวแบบทางนั้นเลยเหมือนเลยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไหนอะหนังหนังเหรอ หยดฝน ถ้าหยดฝนนี่จะเป็นแนวเกาหลี
เราคุยเรื่องอะไรกันอยู่
ใช่
คุยเรื่อง
เราคุยเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ยตอนนี้
งงไปหมดแล้ว
วิมานหนาม
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อเรายัง
หยดฝน
หยดฝนโอเค
ไม่ไม่สบายไงกลัวติดไข้เลย
อ๋อได้จ้ะ
เราจะปกป้องพี่ปัดเอง
นี่หนูจะติดไข้ให้เองใช่ไหม
มาครับ ไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ย เขาเรียกว่าเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยว
เออ
เออเป็นให้กันให้หมด
เฮ้ยอย่าถูดิ
จะได้
เกมเกมจ้องตากันเอ่อ
สองแสนสองหมื น
สรุปติดไข้ไม่เป็นไรค่ะหนูกินวิตามินซีทุกวัน
เออ
อันนี้ต่อให้เป็นโค้ดวิตามินซีก็เอาไม่อยู่นะ
แต่ว่า ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ใช่ไหม
โควิด
ไม่ไม่ไม่
เป็นไข้หวัดธรรมดาไอเจ็บคอ
อาจจะเป็นการพักผ่อนน้อย
กินกินยาไหมเวลาป่วยกินยาไหม
กินบ้าง
เขาไม่ชอบ
อ๋
ไม่กินบ้าง
กินยา
อ
บอกชายเนียน
ถ้ายอดถึงสามแสนหนูจะปล่อยล้อเล่น
เห็นไหมเออ
คนไม่อยากให้ปล่อย
หรือก็ไม่ถึงนะพอดี
ฉันออกก่อนไหมหรือไง
ถามว่าพี่พี่ฟ้าตัวหอมไหมพี่ปัด
เนี่ยเร็ว
หอม
ได้กลิ่นปะ
เพราะว่าใช้โฟมล้างหน้าไม่ใช่
คือ คือ ตัวหอมอ่ะได้กลิ่นเดินมาได้กลิ่นนะคะ
กอดใหม่เดี๋ยวกดอ่ะกด
มันฟินนะเนาะ
เออ เดี๋ยวว่าแต่แฟนคลับไปดูนู่นดิ
ใครเออ
พี่ปอ
ยิ้ม
เพราะเดี๋ยวช่วงแบบตั้งแต่สิบห้าจนถึงแบบสิ้นปีพี่ปัดไม่อยู่ไปต่างประเทศ
แต่โปรเจกต์เรามีเยอะมากเลยนะเรามี
ใช่
คอนฮ่องกงเรามีซีรีส์เรา
อ่า
อืม
มีแฟนมีตเวียดนาม
แล้วเราก็มีถ่ายอีกเรื่อง
ฮะ แล้วก็มีอันที่บอกไม่ได้ สองอัน
เออ
เยอะมากๆก็มีให้ติดตามกันถึงปีหน้าเลยนะคะ
ใช่ไหม พี่หาพี่ซันละมีคนบอกว่าแซวหาพี่ซันละ
ยังจ่าย ยังวิ่งอยู่
ขอคน
สี่สิบเซตจะเซตเอ
สี่สิบเซต ไหน
นี่
สามเก้าแล้ว เยอะมาก
เราขึ้นตอนห้าโมงสามนาที
เล่นสดไม่มีบทสคริปต์นะจ๊ะ
ฮะ
ซีนดราม่าขอโทษแฟน
เธอขอโทษนะที่เรากลับบ้านดึกอ่ะพอดีว่าเราทำงานเยอะอ่ะช่วงนี้เราก็เลย
อืม
เมเนจเวลาไม่ดีอ่ะ ขอโทษได้ปะ
เราจะบอกทำไมว่าจะกลับกี่โมงแล้วกลับไม่ตรงเวลา
ก็เราทำงานนี่มันไม่เรากำหนดเวลาไม่ได้อ่ะเธอก็ต้องไปโทษเจ้านายเรา
กำหนดได้ถ้าไม่รู้ถ้าไม่รู้ก็อย่ามาพูดสิว่าจะกลับเวลานี้เวลานี้อ่ะ
เธอก็ไปโทษเจ้านายเราดิถ้าเราไม่ทำงานแล้วใครจะเลี้ยงเธอล่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของเรา เราเลี้ยงตัวเองได้เราโตแล้ว
เราไม่ทำงานแล้วเธอจะเอาตังค์ที่ไหนใช้อ่ะ
เรามี
เธอเธอให้เราจ่ายตลอดอ่ะ
เราจ่ายตลอดเธออ้างตลอด
แล้วเอางี้หลังจากนี้เราลาออกแล้วเธอเลี้ยงเราไหม
ได้
จริงหรือเปล่า
อืม
งั้นพรุ่งนี้เราไม่ไปทำงานนะ
เอออยู่บ้านไปเลย
แล้วตอนนี้ก็ดีกันก่อนโอเค เร็วดิ จะดีไม่ดี
ไม่
จะดีไม่ดี
ไม่
จะดีไม่ดี
หมดเวลา ลดมากลดมาก
ใช้ไม้ตายด้วยว่ะมาจี้โถ่เว้ย
ฟินฟินมากนะอ่ะต่อไปโจทย์ที่ได้หนึ่งอัน
บอสได้ฟ้าของเรา
อุ้ยยอดขึ้นเวอร์
ละครละคร
การละครนะ
การละครการละคร
เป็นนักแสดง
ใช่
นักแสดง
อินพไว้
ฟินแล้ว
ฟินแล้ว
ฟินแล้วเนี่ย
แฟนเก่ามาเจอกันอีกครั้งนะฮะ
เป็น feel เธอสบายดีไหม
โอเคนะ
อุ้ยชอบนะ
สบายดีไหม
ก็ดี เธอล่ะ
ก็ดีนะ แล้วตอนนี้เป็นไงอะยังนอนดึกเหมือนเดิมปะ
ก็มีบ้างเวลาคิดถึงแต่ก็พยายามนอนให้มันเร็วละ
แล้ว
เธอยังเที่ยวอยู่ปะ
ก็เหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิมหนักกว่าเดิมด้วย
ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
แล้วเขาดูแลดีปะล่ะ
ยังไม่ได้มีใคร
แล้วที่ลง story ด้วยกันอะใครอะ
เพื่อน
อ๋อเหรอ
แล้วเธออะ
ก็เรื่อยๆอะ
มีคนไหนยัง
ยังมีไม่เป็นตัวเป็นตนอะ
ถ้าวันถ้าไม่มีแล้วก็อยากกลับมาคุยก็บอกนะ
จะขอคืนดีเหรอ
ไม่รู้
เราจะดื้อเหมือนเดิมปะ
แล้วจะดุปะล่ะ
เอ้าก็เธอดื้อเราก็ต้องดุดิ ก็เลยถามไงว่ายังดื้อเหมือนเดิมหรือเปล่า
ก็ดื้อแหละไม่มีคนดุ
ใครจะไปดุไหวอะนอกจากเราอะ
เธอสบายดีไหม
หมดเวลา
เพลงมันต้องขึ้นแล้วป้าเมื่อกี้
ไม่เดี๋ยวไป
เธอสบายดีไหมอะไรล่ะ
อะไร
มีแต่เพลงกดอันดูมีแต่คนพิมพ์อันดูมาค่ะมีเธอสบายดีไหมค่ะ
มาแล้ว
ฟินบ้าง
นั่งนั่งยิ้มอยู่ตรงนั้น
อ่ะอยากฟินมากกว่าเดิมมาไปดูในหยดฝนค่ะ
นั่นแหละ
ห้าสี่สามสอง
โอเค
มีอะไรเปล่า
เมื่อวานทำไมโทรไปไม่รับอ่ะ
ติดงานอยู่
ติดงานอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับเพื่อน
เพื่อนอะไร
เพื่อนสมัยมหาลัย
แล้วทำไมรับสายไม่ได้อ่ะ
ก็มันคุยธุระกันอยู่มันรับไม่ได้
ถ้าไม่มีอะไรมันก็ต้องรับได้แล้วปะ
มันไม่ได้มีอะไรก็ต้องเชื่อใจเปล่าไปข้างนอกอ่ะ
ไม่มี
คือคบกันมาตั้งนานจะไปทำอย่างนั้นทำไม
ก็เพราะว่าคบกันมาตั้งนานไง ก็ไม่ควรจะมีความลับต่อกันปะวะ
ก็ไม่ได้มีความลับก็รีบกลับบ้าน
รีบกลับบ้านอะไรแกกว่าแกจะกลับตั้งเที่ยงคืนอะ เรานั่งรออยู่อะทำไมเราจะไม่รู้ว่าแกกลับดึกอะ
ก็มัน ก็มันคุยยาวอ่ะให้ทำไงอ่ะก็นานๆทีเจอเพื่อนอ่ะ
ฮะ ยาวมากปะ
ก็นานๆทีเจอจะมาชวนทะเลาะทำไมเนี่ย
ยาวมากไหม ก็ถามอะก็ตอบดิว่ายาวมากปะ
ทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้ว ก็ ก็คุยเรื่อยๆอ่ะทำไมอ่ะ ผมน้องก็กลับบ้านปะ
ก็แบบว่าเราไม่ได้สำคัญแล้วใช่ปะ
นานๆทีจะไปเจอเพื่อน
แล้วถ้าเราทำแบบเธอบ้างอะเราทำแบบเธอบ้างอะเธอจะโอเคปะ
เราจะทำกลับทำไมเราจะประชดทำไม
เอ้า ก็มันไม่มีอะไรไม่ใช่หรอถ้าเราทำกลับแล้วเธอจะกลัวอะไรอะ
เราจะทำทำไมล่ะ
ไม่ชอบ
เนี่ยคือประชด
ไม่ชอบไง
ก็บอกสิไม่ชอบ
ก็จะทำให้รู้ไงว่ามันต้องรู้สึกยังไงอะ
อันเนี้ยประชดไม่ชอบเหมือนกัน จะทำเลยก็ทำเลยแล้วแต่
ก็เธอไม่ได้แคร์เราแล้วไง
มันไม่ได้ไม่แคร์
ไม่ชอบ
น้องขอโทษ
เลิกคบได้ป่ะเพื่อนคนนั้นอะเราไม่ชอบหน้ามัน
ไม่เอา ไม่เอาขอโทษขอโทษขอโทษ
หมดเวลา
ขอโทษนะ
ขอบคุณอิงหลอดที่เล่นเป็นอิงหลอด
เออ
ไม่เมื่อกี้คำคอมเมนต์บอกว่าอะไรนะพี่ปัดเป็นมือที่สาม
อะไรวะโถ
มือที่สามแม่จ้าฉันเป็นแม่
แล้วบอกว่าเรื่อง
สรุปไปโก
มันเริ่มมันเริ่มเครียดแล้ว
เออฉันเป็นแม่
บางคนบอกไม่กล้าดูเลย ก็แบบมันนี่ไงมันเครียดมันแบบ
เออ
กลัวไงเออ
เออเอออ่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
โอเค everybody